สำหรับใครที่กำลังมองหาอ่างสปา Like Heaven ของเรานะคะ เอาไว้นอนแช่นั่งแช่ หรือจะยืนแช่ก็ได้ค่ะ อ่างตัวนี้จะไว้ภายในบ้าน หรือจะไว้ภายในรีสอร์ทได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ เป็นอ่าง indoor ของเรานะคะ วันนี้แอร์จะมา review ของฟังก์ชันอ่างทั้ง 4 ตัวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เรามาเริ่มอ่างนี้เลยค่ะ อ่างสปา 304 ค่ะ ลักษณะพิเศษโดดเด่นคือสีจะไม่เหมือนใครเลยค่ะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจก tempered glass ค่ะ แข็งแรงมากเลยนะคะ รูปทรงดีไซน์โค้งมนไม่เหมือนใครค่ะ เข้ามุมได้อย่างสวยงามเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอ่างสวีทนะคะ นอนคู่ได้ 2 คนค่ะ แต่ถ้าเกิดมีลูกเล็กๆ อยากจะสวีทด้วยก็ได้ค่ะ อ่างตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งด้านใต้เป็นตัวอัดอากาศนะคะ มีไฟ LED มีหัวนวดจากุชี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแพน้ำนะคะ แอร์ไม่ได้ test ให้นะคะ ลูกค้าสามารถ test เองได้เลยค่ะ แพน้ำก็จะไหลลงมาให้เราเล่นได้อย่างเพลิดเพลินบันเทิงใจเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นอ่าง indoor 305 ค่ะ ลักษณะพิเศษมากเลยค่ะ มีไฟ LED อยู่ด้านหน้าล้อมรอบอ่างเลยค่ะ แล้วก็ภายในอ่างนะคะ จุดเด่นของตัวนี้คือมีกระจก temper และตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทองเหลืองนะคะ ทั้งภายในอ่างและนอกอ่างค่ะ ด้านในจะมีหัวจากุชี่ทั้งหมด 6 หัวนะคะ ลูกค้าสามารถนวดผ่อนคลายได้เลยค่ะ มีหมอนรองนั่งทั้ง2เบาะนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมค่ะ รับประกันค่ะ เป็นเนื้ออะคริลิกไฟเบอร์กลาสอย่างดีเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นที่ลงอ่างด้วยนะคะต่อไปนะคะ เป็นรุ่น 306 ค่ะ ตัวนี้ถือว่าใหญ่มากเลยค่ะ สามารถนอนได้ 2-3 คนเลยนะคะ อาจจะมีเด็กเล็กๆเข้ามานั่งเล่นได้นะคะ ตัวนี้เป็นกระจก tempered glass นะคะ สวยมากเลยค่ะ ดีไซน์เก๋ค่ะ ตัวนี้เหมือนกันมีหมอนรองศีรษะอยู่ 2 หมอนค่ะ ภายในอ่างจะเป็นจากุชี่นะคะ นวด6หัวไว้ผ่อนคลายเหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้พิเศษสุด อ่างสปารุ่น M227A ค่ะ ตัวนี้ฟังก์ชันครบจบในที่เดียวเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวสนิมขึ้นนะคะ ของเราใช้งานเกรดดีเลยค่ะ เป็นเนื้ออะคริลิกนะคะ ตัวที่อยู่ด้านนอกเป็นไฟเบอร์กลาสเนื้ออะคริลิกค่ะ ตัวนี้ภายในอ่างมีทั้งตัวอัดอากาศที่มีไฟ LED พร้อม แล้วมีหัวนวดจากุชี่ที่พิเศษอย่างหนึ่งคือ มีแพน้ำด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ แพน้ำค่ะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่พิเศษมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแนะนำรุ่น M227A ค่ะ ฟังก์ชันครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอ่างสปา Like Heaven Indoor นะคะ สามารถ LINE add มาที่รักบ้าน 26 ค่ะ หรือจะโทร 0876022626 แอดมินแอร์ได้เลยค่ะ อ่าง indoor เราจัดส่งทั่วประเทศค่ะ